การเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเชรคของราชันเทพตอนที่ห้า หลังจากที่เธอและอี้จือเฉินถูกชุบชีวิตขึ้นมาร่างกายกึ่งกลไกดั้งเดิมของเธอก็ถูกแปลงเป็นมนุษย์อีกครั้งทำให้เขาและอี้จือเฉินสามารถมีลูกกันได้แต่หลังจากได้ลูกชายคนนี้แล้วก็พบว่าลูกของเขาไม่ได้รับมรดกสายเลือดจากพวกเขาเลย ในเวลานั้นสถานการณ์ของอี้เฉินไม่สู้ดีมากนัก โชคดีที่อาณาจักรพระเจ้าค้นพบอย่างรวดเร็วถึงสายเลือดของอี้เฉินซึ่งเป็นการดำรงอยู่ที่ไม่เหมือนใครอย่างน้อยที่รู้จักทั้งหมดในอาณาจักรพระเจ้าก็มีเขาเพียงคนเดียวที่เป็นเช่นนี้ คุณต้องรู้ว่าเป็นเรื่องยากมากที่เลือดจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เอกลักษณ์ที่เรียกว่าไม่สัมพันธ์กับสายเลือดอื่นใดและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดยสิ้นเชิง เช่นเดียวกับเทพมังกรถังซวนอวีราชันเทพแห่งอาณาจักรมังกรศักดิ์ซึ่งเลือดของเขาไม่เพียงแต่เป็นหนึ่งเดียวทั่วๆไปเท่านั้นแต่ยังเป็นถึงหนึ่งเดียวในจักรวาล อย่างไรก็ตามก็ยังมีสายเลือดที่เกี่ยวข้องกับเขาอยู่ แต่สายเลือดนั้นก็มาจากเขาเองและไม่ส่งผลต่อความเป็นเอกลักษณ์ของมันในจักรวาล อาณาจักรพระเจ้ารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเกี่ยวกับสายเลือดที่เป็นเอกลักษณ์ของอี้เฉินและได้เปิดการศึกษาเกี่ยวกับสายเลือดของเขา แต่ในท้ายที่สุดอาณาจักรพระเจ้าก็พบว่าเลือดของเด็กคนนี้นั้นมีความพิเศษมากและขอบเขตที่เขาสามารถไปถึงได้ในอนาคตนั้นเปิดกว้างแต่ก็ไม่พบหลักฐานใดๆเลยและพวกเขาก็ทำได้เพียงเฝ้าดูการเติบโตของเขาไปทีละก้าวเท่านั้นว่าจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหน ฮั่ววี่เฮายิ้มและกล่าวว่าเราจะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับเด็กคนนี้ คุณคิดว่าพี่โจมาเมื่อสักครู่นี้เพื่ออะไรล่ะถ้าไม่ใช่เพราะจะเอาดวงจันทร์มาอยู่ใกล้น้ำลักษณะสายเลือดของอี้เฉินกับของเขานั้นถือว่ามีลักษณะสอดคล้องกันแต่อาจจะไม่ใช่ในแบบที่เหมาะสมที่สุดแต่ก็ให้เด็กๆได้ตัดสินใจเอาเองแล้วกัน การประเมินในวันนี้น่าจะทำให้เขาสามารถค้นหาทิศทางที่เหมาะสมกับตัวเขาได้มากที่สุด แล้วลูกสาวของคุณล่ะอี้จือเฉินถามฮั่ววี่เฮาด้วยท่าทีสงสัย ในอาณาจักรเทพการลำดับอาวุโสค่อนข้างสับสน ฮั่ววี่วี่เฮาเป็นลูกเขยของถังซานและเป็นพี่เขยของถังอูหลินในขณะที่อี้จือเฉิน เป็นอาจารย์ของถังซวนอวีลูกชายของถังอูหลิน จากมุมมองของการลำดับรุ่นอี้จือเฉินและฮั่ววี่วี่เฮาถือว่าเป็นรุ่นเดียวกันแต่ในความเป็นจริงฮั่ววี่วี่เฮาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในทวีปโต้หลัวมาก่อนตั้ง สองหมื่น ปีก่อนซึ่งไวกว่าอี้จือเฉินถึง หนึ่งหมื่น ปี นอกจากนี้ฮั่วอวี่เฮายังเป็นผู้ก่อตั้งหอวิญญาณและปัจจุบันเป็นราชาเทพเจ้าสูงสุดที่ปกครองอาณาจักรพระเจ้าสถานะของเขาสูงมาก ดังนั้นอี้จือเฉินจึงต้องให้เกียรติเขา แน่นอนว่าฮั่วอวี่เฮาเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักเขาไม่เคยมีความทะเยอทะยานเขาเพียงทำตามที่เทพสมุทรถังซานได้สั่งเสียเอาไว้ก่อนจากไปให้สมบูรณ์เท่านั้นคือการประคองไม่ให้อาณาจักรเทพขยายตัวและพัฒนามากเกินไป โดยเน้นไปที่ความมั่นคงและเสถียรภาพ สำหรับเขาที่มีบุคลิกและลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เช่นนี้ราชาแห่งเทพทั้งหมดในอาณาจักรพระเจ้าต่างก็จดจำเขาได้มากเช่นกันและเขาเป็นถึงลูกเขยของถังซาน ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นที่รู้จักโดยธรรมชาติ เด็กผู้หญิงคนนี้ปล่อยเธอทำตามใจเธอไปเถอะคุณรู้ไหมความคาดหวังของพ่อที่มีต่อลูกสาวมันไม่เหมือนกับความคาดหวังของพ่อที่มีต่อลูกชายถ้าฉันมีลูกชาย เขาจะต้องเป็นคนอารมณ์ดีให้มากและเขาจะต้องประสบความสำเร็จสูงสุดแต่สำหรับลูกสาวของฉันไม่เป็นไรตราบใดก็ตามที่ลูกสาวฉันมีความสุขหากเธอต้องการจะเจาะทะลวงท้องฟ้าฉันก็จะพาเธอบินขึ้นไปและจะทำมันให้เธอ ฮัววีวีเฮามองร่างลูกสาวของเขาจากระยะไกลใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความปลาบปลื้ม อี้จือเฉินอดไม่ได้ที่จะพูดว่าคุณไม่กลัวว่าลูกสาวคุณจะเสียนิสัยหรือ แล้วจะกลัวอะไรเสียนิสัยไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันเลี้ยงเธอได้ตลอดชีวิต ฉันทนไม่ได้ที่จะให้เธอแต่งงานในอนาคตถ้าใครจะแต่งงานกับลูกสาวของฉันในอนาคตล่ะก็ เฮ้ยเฮ้ย ฮัววีวีเฮาอดไม่ได้ที่จะกำหมัดแม้ว่าเขาจะไม่ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ใดๆแต่เขาก็ทำให้อี้จือเฉินรู้สึกหนาวได้ ในขณะนี้สิ่งที่ฮัวววีเฮานึกถึงคือประสบการณ์ที่ได้จากพ่อตาของเขาเทพสมุทรถังซานเมื่อตอนที่เขาตกหลุมรักถังอูถงมันเหลือทนจริงๆเมื่อมองย้อนกลับไป แม้กระทั่งเขาและถังอูถงแต่งงานกันมาหลายปีแล้วพ่อตาที่หัวโบราณของเขาก็ยังแสดงสีหน้าที่ไม่ดีนักกับเขาซึ่งเหตุนี้ก็ทำให้เขานั้นไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่จนกระทั่งเขาได้มีลูกสาวของเขาเองเขาจึงเข้าใจสาเหตุทั้งหมดอย่างชัดเจน ถ้าลูกสาวถูกพรากไปคนเป็นพ่อก็คงจะเจ็บปวดใจพ่อตาของเขาถึงได้ไม่อ่อนโยนกับเขาในตอนนั้น คุณไม่ได้ตั้งใจปล่อยให้ลูกชายของคุณมาล่อลวงลูกสาวของฉันหรอกนะ ฮัวววี่เฮานึกบางอย่างขึ้นได้และมองไปที่อี้จือเฉินอย่างระแวง ไม่อาจเอื้อมอี้จือเฉินรีบโบกมือของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าอย่างนั้นคุณคิดจะทำอะไรฮัววีวีเฮาจ้องมาที่เขาด้วยความร้อนรน ฉันแค่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันมีลูกสาวเหมือนกัน และถ้าลูกสาวฉันมีลักษณะนิสัยเหมือนแม่ อี้จือเฉินเอามือปิดหน้าและมีความรู้สึกว่าไม่สามารถจะจินตนาการต่อไปได้ ภรรยาของฉันมีฉายาว่าปืนใหญ่โลกมนุษย์ถ้าปืนใหญ่โลกมนุษย์มีลูกสาวไม่กล้าคิดไม่กล้าคิดเลยจริงๆการแสดงออกของฮัววิวิเฮาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาตบไหล่อี้จือเฉินด้วยความเห็นอกเห็นใจไม่เป็นไร มันเป็นทางเลือกที่คุณเลือกยอมรับมันเถอะ ในเวลานี้นักเรียนในจัตุรัสมีสติขึ้นทีละคนหลังจากได้สติทุกคนต่างรู้สึกไม่เหมือนเดิมอย่างไรก็ตามนักเรียนส่วนใหญ่ที่มาสอบต่างก็มีความก้าวหน้าทุกคนจึงยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความปิติยินดี นักเรียนบางคนที่เคลื่อนไหวร่างกายก่อนกระบวนการประเมินจะจบแล้วได้ถูกเจ้าหน้าที่คัดออกไปมีไม่มากนักมีประมาณเพียงสองร้อยคนจากทั้งหมด สามพัน กว่าคนเป็นการประเมินที่เรียบง่ายแต่อย่างไรก็ตามสองร้อยคนที่ถูกคัดออกแม้จะดูน่าเสียดายแต่ดูเหมือนพวกเขาก็ได้ประโยชน์ไปไม่น้อยอย่างน้อยพวกเขาได้ตระหนักถึงข้อบกพร่องของตนเอง ออร่าบนร่างของอี้เฉินค่อยๆคงที่ส่วนไต้อิงที่อยู่ข้างๆเขาเป็นที่สะดุดตาที่สุดประกายแสงออร่าสีชมพูฟ้าทำให้เธอดูสว่างไสวและเงาแสงสีชมพูฟ้าที่ส่งประกายจางๆปรากฏอยู่ด้านหลังเธอดูเหมือนจะเป็นปีกคู่หนึ่ง ขนาดมหึมา นักเรียนที่อยู่รอบๆเมื่อพวกเขาได้สติลืมตาขึ้นมาดวงตาของพวกเขาล้วนจดจ่อมาที่เด็กสาวที่ดูน่ารักคนนี้ด้วยท่าทีประหลาดใจและมีอาการอิจฉาเล็กน้อย แสงเงาสีชมพูฟ้าค่อยๆมาบรรจบกันไต้อิงค่อยๆลืมตาขึ้นลำแสงจางๆส่องประกายจากในตาของเธอลมหายใจแผ่ออกมาจากร่างของเธอและรองเท้าบูตอเล็กๆที่อยู่ใต้เท้าของเธอได้กระทืบเท้าลงบนพื้นเบาๆพลังจิตที่มองไม่เห็นได้แผ่กระจายออกไปในทันทีทำให้ดวงตารอบๆรู้สึกหวาดกลัวเมื่อมองมาที่เธอ ในขณะนั้นนักเรียนชายที่จ้องมองเธอได้แต่รู้สึกเหมือนว่าเธอคือสัตว์ร้ายที่กำลังเลือกเหยื่อที่จะกินพวกเขาตกใจมาก อี้เฉินมีความรู้สึกคล้ายๆกันแต่เขาดีกว่าคนอื่นมากท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้เตรียมใจไว้บ้างแล้วเมื่อเข้าอยู่อาณาจักรพระเจ้าเขาได้พบกับไต้อิงหลายครั้งแต่พวกเขาก็ได้แต่มองกันอยู่ไกลๆเจ้าหญิงน้อยคนนี้เป็นคนเปิดเผยต่างจากเด็กหญิงคนอื่นที่มักขี้น้อยใจและเก็บตัวครั้งสุดท้ายที่ภรรยาของราชันเทพจะกอดเขาล้วนถูกเธอปฏิเสธแล้วพวกเด็กผู้ชายที่นี่เป็นใครกันนี่คือแม่มดตัวน้อยที่ไม่ควรไปยั่วโมโหเธอทางที่ดีอยู่ห่างจากเธอน่าจะดีกว่า ฉันไม่ควรพูดมากหรือไปยั่วยุเธอ ไต้อิงมองไปทางอี้เฉินโดยไม่รู้ตัวสิ่งที่เธอเห็นคือการปรากฏตัวของอี้เฉินที่ยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่สบตาเธอ เฮ้ทำไมนายไม่มองฉันล่ะไต้อิงคร่ำครวญ ฉัน อี้เฉินหันหน้าไปโดยไม่รู้ตัวแต่สิ่งที่เขาเห็นคือสายตาเจ้าเล่ห์ของไต้อิง อย่าหลงตัวเองฉันไม่ได้คุยกับคุณไต้อิงเงยหน้าขึ้นด้วยท่าทางดุดันโอ้ อี้เฉินเตรียมใจมานานแล้ว จึงหันหลังกลับมา น่าเบื่อจริงๆเจ้าท่อนไม้ไต้อิงเห็นว่าเขาไม่มีปฏิกิริยาใดๆเธอก็รู้สึกเบื่อ การประเมินรอบแรกจบลงแล้วขอเชิญเด็กนักเรียนที่ไม่ผ่านการทดสอบออกมาเรากำลังจะเริ่มการประเมินครั้งที่สองโปรดไปที่ทะเลสาบโพไซดอนภายใต้การแนะนำของอาจารย์ เสียงของหลันเมิ่งฉินดังขึ้นดึงดูดความสนใจของเด็กนักเรียน ไม่นานนัก อาจารย์จากลานด้านนอกก็พานักเรียนตั้งแถวรอ ทะเลสาบโพไซดอนที่มีขนาดใหญ่อยู่บริเวณด้านข้างของจัตุรัสเชรกสีของพื้นผิวทะเลสาบโพไซดอนถ้ามองจากที่นี่ให้ความรู้สึกพิเศษถึงความงดงามเช่นเดียวกับเม็ดไพลินขนาดใหญ่ ในใจกลางของไพลินขนาดมหึมานี้มีเสาขนาดใหญ่ที่ความยาวขึ้นสู่ท้องฟ้าและเป็นที่รู้จักกันในนามต้นไม้แห่งเทพเจ้าที่เรียกว่าต้นกำเนิดของชีวิตมนุษย์ขณะที่นักเรียนเดินไปที่ชายฝั่งของทะเลสาบโพไซดอนแต่ละคนได้รับกาดโลหะใบเล็กๆห้อยไว้ที่คอของเขา สี่จุดห้า การเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเชรคของราชันเทพตอนที่หก เมื่อเข้าสู่ทะเลสาบโพไซดอนก็สัมผัสได้ถึงพลังชีวิตอันแรงกล้าที่ปล่อยออกมาจากทะเลสาบ นักเรียนส่วนใหญ่ที่มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติก็จะรู้สึกสดชื่นสบายกายและใจ การประเมินในรอบที่สองนี้เรียบง่ายเหมือนเดิมแต่ก็โหดร้าย เนื่องจากจำนวนนักเรียนที่เรารับเข้าเรียนนั้นมีจำนวนจำกัดและพวกเขาส่วนใหญ่ก็ผ่านการทดสอบรอบแรกมาดังนั้นรอบนี้จะเป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้แสดงความแข็งแกร่งออกมา ผู้เข้าร่วมการทดสอบจะได้รับการประเมินเป็นกลุ่ม โดยแบ่งเป็นกลุ่มละหนึ่งร้อยคนและจะเริ่มการประเมินพร้อมกัน โดยไม่ใช้เทคโนโลยีใดๆไม่ว่าคุณจะว่ายน้ำหรือวิธีการอื่นคุณต้องไปถึงต้นไม้เทพเจ้าให้ไวที่สุดและวนไปรอบต้นไม้เทพเจ้าก่อนจะกลับเข้าฝั่งในระหว่างนี้คุณสามารถใช้วิธีการใดก็ได้เพื่อเพิ่มความเร็วและรบกวนผู้อื่นห้าสิบคนแรกของแต่ละกลุ่มจะผ่านการประเมินในรอบนี้และห้าสิบคนสุดท้ายที่มาถึงฝั่งทีหลังจะถูกคัดออก อัตราการคัดออกครึ่งหนึ่งรอบนี้โหดขนาดนี้เมื่อหลันเมิ่งฉินกล่าวเนื้อหาการประเมินในรอบสองหลายคนแสดงอาการตกใจเพราะมันเป็นสถานการณ์ที่เกินความคาดหมายโดยสิ้นเชิง เนื่องจากตามประกาศในครั้งก่อนจำนวนการรับสมัครเข้าเรียนของโรงเรียนเชรคในครั้งนี้เกินกว่าพันคน และตอนนี้มีผู้คนผ่านการประเมินรอบแรกมาได้ถึง สามพัน กว่าคนกล่าวอีกในหนึ่งก็คือหลังจากการคัดเลือกในรอบนี้จบลงผู้ที่ผ่านการคัดเลือกส่วนใหญ่ก็มีโอกาสสูงที่จะได้เข้าเรียนกล่าวคือการประเมินในรอบนี้สำคัญมาก จู่ๆอารมณ์ของนักเรียนที่เข้าร่วมการประเมินแต่ละคนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยโดยเฉพาะเมื่อมองดูนักเรียนคนอื่นๆรอบตัวของพวกเขาเพราะทั้งหมดล้วนเป็นคู่แข่งกัน ตามที่หลันเมิ่งฉินได้ชี้แจงไปนั้นสามารถใช้วิธีการใดๆที่สามารถเพิ่มความเร็วให้ตนเองและขัดขวางผู้อื่นก็ได้และการประเมินรอบนี้ยังจัดลำดับตามกลุ่มนั่นหมายความว่าในจำนวนหนึ่งร้อยคนของแต่ละกลุ่มจะต้องเกิดความโกลาหลขึ้นอย่างแน่นอนเพราะผู้มาถึงก่อนจะผ่านการทดสอบและผู้มาห้าสิบคนสุดท้ายจะต้องตกรอบ ทุกกลุ่มในการประเมินรอบนี้เราได้ตรวจสอบแล้วเพื่อขจัดความไม่เป็นธรรมในการสร้างกลุ่มแน่นอนว่าในระหว่างการประเมินเราอนุญาตให้มีการสร้างกลุ่มชั่วคราวได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนร่วมทีมของพวกคุณมีความน่าเชื่อถือหรือไม่แต่เชื่อฉันเถอะการพึ่งพาตนเองเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ด้านล่างนี้คือรายชื่อผู้เข้ารับการทดสอบกลุ่มแรก ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในจำนวนเด็กนักเรียนหนึ่งร้อยคนแรกจากทั้งหมด สามพัน กว่าคนป้ายทะเบียนที่ห้องคอพวกเขาอยู่นั้นค่อยๆร้อนขึ้นในทันทีและส่งเสียงหึ่งๆเล็กน้อย สีหน้าของนักเรียนที่ถูกคัดเลือกชุดแรกไม่สู้ดีเท่าไหร่นักเพราะสุดท้ายก็ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างการประเมินไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาเสียเปรียบที่ได้ทำการประเมินเป็นกลุ่มแรกแต่ก็ยังโชคดีที่ทั้งหนึ่งร้อยคนอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกันทันใดนั้นนักเรียนทั้งร้อยคนที่ได้รับการคัดเลือกต่างก็เดินออกมาด้วยสีหน้าและอารมณ์ที่ต่างกันแต่ละคนต่างก้มองหน้ากันแต่มันสายไปแล้วที่จะตั้งกลุ่มตอนนี้นอกจากนี้ไม่มีทางรู้เลยว่ากลุ่มของคุณจะมีจำนวนคนมากเท่าไหร่ไม่มีใครที่พยายามสื่อสารกับผู้อื่นพวกเขาทั้งหมดล้วน กำลังคิดว่าจะผ่านการประเมินนี้อย่างไรภายใต้การแนะนำจากอาจารย์นักเรียนเหล่านี้รีบไปที่ทะเลสาบโพไซดอนอย่างรวดเร็วหันหน้าไปทางทะเลสาบและเตรียมพร้อมร่างกายของหลันเมิ่งฉินค่อยๆบินขึ้นไปบนท้องฟ้า จากนั้นรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอฉันลืมบอกอะไรพวกคุณบางอย่างในโรงเรียนเชคนอกจากสิทธิ์จากลานด้านในของโรงเรียน เหนือทะเลสาบโพไซดอนจะไม่สามารถบินได้นี่ก็ถือเป็นเรื่องที่ยุติธรรมสำหรับนักเรียนที่ไม่มีจิตวิญญาณต่อสู้ในการบิน บินไม่ได้ การแสดงออกของนักเรียนที่มีความสามารถในการบินก็เปลี่ยนไปจากก่อนหน้าที่แอบมีความสุขในใจก็น่าซีดลงเล็กน้อยหากพวกเขาไม่สามารถบินได้ข้อได้เปรียบที่พวกเขามีโดยธรรมชาติก็จะหายไปโดยสิ้นเชิง เริ่มสิ้นเสียงของหลันเมิ่งฉินการประเมินแบบกลุ่มในรอบที่สองก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนักเรียนกลุ่มแรกไม่มีเวลาคิดมากทั้งหมดรีบออกตัวไปทันที ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องทำการประเมินให้เสร็จพวกเขาทั้งหมดล้วนผ่านการคัดเลือกมานับครั้งไม่ถ้วนกว่าจะมาถึงจุดนี้แน่นอนว่าพวกเขาล้วนมีความสามารถแสงทุกชนิดส่องมาที่นักเรียนเหล่านี้ชั่วขณะหนึ่งและรัศมีที่แพรวๆเป็นแสงที่ส่องประกายที่สุด นักเรียนบางคนกระโดดลงไปในทะเลสาบโพไซดอนโดยตรงและพุ่งไปข้างหน้านักเรียนบางคนออกไปเหยียบคลื่นพลังวิญญาณก็แผ่ออกมาจากใต้เท้าและวิ่งไปบนน้ำอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นผู้ทั้งร้อยคนก็ปลดปล่อยความสามารถของพวกเขาแต่ละคนระเบิดพลังออกมาได้อย่างน่าทึ่ง ในบรรดานักเรียนทั้งร้อยคน มีนักเรียนคนหนึ่งดูช้ากว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัดนักเรียนคนนี้สวมชุดดำทั้งชุดดูเหมือนเขาจะตั้งใจให้คนอื่นออกนำไปก่อนเมื่อคนอื่นออกตัวไปหมดแล้วเขาจึงค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆสีม่วงสีม่วงสีม่วงสีดำวงแหวนสี่วงถูกปลดปล่อยออกมาอย่างช้าๆปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่มีวงแหวนวิญญาณหมื่นปี ที่ใต้เท้าของเขามีแสงและเงาสว่างขึ้นทันทีมันเป็นงูสีเขียวเข้มขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของทะเลสาบโพไซดอนทันใดนั้นร่างของเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยชั้นแสงสีเขียวซึ่งดูเหมือนกำลังดูดซับพลังชีวิตจากพลังงานชีวิตของทะเลสาบโพไซดอนนักเรียนคนนั้นก็เหยียบลงที่หัวของงู งูขนาดมหึมาเลื้อยไปบนทะเลสาบโพไซดอนตรงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและบริเวณร่างของเด็กคนนี้ยังปรากฏหมอกสีเขียวๆซึ่งเห็นได้ชัดว่านี่เป็นลมหายใจแห่งชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เมื่อเห็นฉากนี้หลันเมิ่งฉินที่อยู่บนฟ้าก็แอบพยักหน้า นักเรียนคนนี้ฉลาดที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยที่จริงแล้วเขาไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดานักเรียนที่เร่งรีบออกไปในกลุ่มนั้นก็ยังมีคนแข็งแกร่งกว่าเขา แต่ในเรื่องปัญญาเขาไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน เขาเริ่มการทดสอบเป็นคนสุดท้ายก็เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นว่าเขากำลังทำอะไรเขาไม่เร่งรีบที่จะไปข้างหน้าเพราะเขาปล่อยให้ตัวเขาและจิตวิญญาณเขาได้ดูดซับพลังชีวิตที่อุดมสมบูรณ์จากทะเลสาบโพไซดอน เขาสังเกตเห็นสิ่งที่นักเรียนอีก เก้าสิบเก้า คนในกลุ่มนี้ไม่ได้สังเกตทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของโรงเรียนเชรคคือต้นไม้เทพเจ้าและน้ำจากทะเลสาบโพไซดอนด้วยวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องของต้นไม้เทพเจ้าพลังงานชีวิตที่มีอยู่น้ำจากทะเลสาบโพไซดอนไม่เพียงแต่มากมายเท่านั้นแม้แต่ออร่าพลังงานก็สูงมากแม้แต่นักเรียนของโรงเรียนเชรคเองยังต้องจ่ายด้วยมูลค่ามหาศาลหากเขาต้องการใช้น้ำจากทะเลสาบโพไซดอนเพื่อการฝึกฝน นักเรียนที่ออกตัวไปก่อนด้วยความรวดเร็วแต่ละคนก็มีพลังวิญญาณและความสามารถที่สูงแต่พวกเขาทั้งหมดล้วนละเลยประโยชน์ที่จะได้รับจากทะเลสาบโพไซดอนแต่นักเรียนคนนี้สามารถสังเกตเห็นถึงจุดนี้ได้และการที่เขาออกตัวเป็นคนสุดท้ายไม่ได้แปลว่าท้ายที่สุดเขาจะเป็นที่สุดท้าย ในเวลานี้กลุ่มนักเรียนที่อยู่ข้างหน้าได้เริ่มแสดงความสามารถของตนเองกันแล้ว เกิดการต่อสู้จำนวนมากบนพื้นผิวของทะเลสาบโพไซดอนแต่กลุ่มต่อสู้เหล่านี้ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อนักเรียนที่ออกตัวมาเป็นคนสุดท้ายเลยเขาค่อยๆไปข้างหน้าอย่างสงบนอกจากนั้นเขาไม่ได้มุ่งตรงไปยังต้นไม้แห่งเทพเจ้าแต่เขาควบคุมจิตวิญญาณงูยักษ์ที่ฝ่าเท้าของเขาและมุ่งตรงไปยังอีกฟากหนึ่งของทะเลสาบโพไซดอนโดยพื้นฐานแล้วก็เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกลุ่มที่กำลังต่อสู้กันอยู่ตัวเลือกนี้ถือว่าฉลาดมากอย่างไม่มีข้อสงสัย ต่อให้มีคนพบเห็นเขาในเวลานี้ก็คงไม่มีใครไล่ตามเขาเพราะเส้นทางที่เขากำลังไปมันเป็นทางอ้อมยิ่งกว่านั้นเมื่อเขาต้องสู้กับนักเรียนที่เลือกมาเส้นทางนี้แล้วกลับเข้าสู่เส้นชัยไม่ทันเวลาจะทำเช่นไร เขาจึงเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่พบเจออุปสรรคใดๆเลย ในที่สุดเขาก็เคลื่อนที่ไปบนผิวน้ำอย่างสงบเรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยม ในบางครั้งการใช้สมองก็ดีกว่าใช้กำลังนักเรียนคนนี้แสดงให้เห็นถึงคำพูดนี้อย่างชัดเจนผู้เข้าร่วมประเมินที่อยู่ระหว่างประเมินจะไม่สามารถเห็นถึงจุดนี้แต่นักเรียนที่อยู่บนฝั่งจะไม่เห็นได้อย่างไรแม้ว่าชายคนนี้จะอ้อมไปไกลแต่เขาไม่เคยหยุด และยังคงซึมซับพลังชีวิตในทะเลสาบโพไซดอนอยู่ตลอด สี่จุดห้า การเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเชรคของราชันเทพตอนที่เจ็ด เป็นไปได้ยังไงนักเรียนหลายๆคนที่ยังไม่ได้เริ่มการประเมินต่างก็มีความคิดแบบเดียวกันอยู่ในใจนี่เป็นกลยุทธ์ทางอ้อมไม่ได้แปลว่าจะช้าการแข่งขันในกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะดูเดือดโดยเฉพาะเมื่อเข้าใกล้ต้นไม้เทพเจ้าเหนือผิวน้ำกลางทะเลสาบเต็มไปด้วยฉากที่นี่ตื่นตาตื่นใจ บางคนโดดเด่นก็สามารถผ่านไปได้ไวแต่หลายคนยังพัวพันกันอยู่กลางทะเลสาบ เมื่อพวกเขารั้งท้ายพวกเขาจะต้องถูกคัดออก พวกเขาทำได้เพียงแต่ใช้กำลังของตัวเองทั้งหมดเพื่อจะได้ก้าวต่อไปและนักเรียนที่มาทางอ้อมตอนนี้ได้ข้ามต้นไม้เทพเจ้าไปแล้วและกำลังวนกลับเข้าฝั่งเนื่องจากไม่มีใครหยุดเขาความเร็วของเขาจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เขากำลังกลับเขาก็ได้ดูดซับพลังชีวิตไปด้วยเขาไม่ได้รีบร้อนแต่เขาเห็นผู้แข็งแกร่งสองสามคนที่กลับมาถึงฝั่งก่อนแล้วเขาไม่ได้รีบที่จะเข้าฝั่งและยังกระตุ้นจิตวิญญาณให้เคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆว้าวร่างแรกที่รีบวิ่งไปที่ชายฝั่งมีอาการหอบ ใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาหันหลังกลับไปมองที่ทะเลสาบโดยไม่รู้ตัวเพียงเพื่อที่จะแสดงความพึงพอใจของเขาแต่เขาได้เห็นนักเรียนคนหนึ่งยืนเหยียบงูยักษ์อยู่ห่างจากชายฝั่งเพียงสองร้อยเมตร เมื่อเขามองเห็นหมอกสีเขียวรอบๆตัวเด็กนักเรียนคนนั้นเขาก็เข้าใจบางอย่างได้ทันทีเขาคิดที่จะลงไปยังทะเลสาบโพไซดอนอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว พวกที่ขึ้นฝั่งมาแล้วจะลงน้ำอีกไม่ได้มิฉะนั้นจะถูกคัดออกทันทีอาจารย์คนหนึ่งหยุดเขาไว้ทันที ที่แรกก็แสดงความไม่พอใจเล็กน้อย ตอนนี้เจ้างูน้ำใกล้ถึงฝั่งแล้วและบนฝั่งมีเพียงสี่คนเท่านั้นที่มาถึงด้วยความเร็วขนาดนี้เขาควรจะเป็นคนที่ห้า อย่างไรก็ตามเขาก็ยังไม่รีบเขาหยุดห่างจากฝั่งสิบเมตรหันกลับไปมองนักเรียนคนอื่นที่กำลังรีบกลับมาที่ฝั่งเขายังคงดูดซับพลังชีวิตจากน้ำทะเลสาบอย่างเงียบๆเพื่อประโยชน์สูงสุดดูดซับพลังชีวิตจากทะเลสาบโพไซดอนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เขาไม่เพียงแต่ฉลาดแต่ยังสงบ นักเรียนที่ขึ้นฝั่งแล้วเข้าใจเหตุผลนี้และนึกเสียใจกับมันและเด็กที่กำลังจะเข้าฝั่งได้เห็นฉากนี้ พวกเขาก็ชะลอความเร็วลงและเรียนรู้บางอย่างจากเด็กคนนี้ได้ทันที เมื่อทุกคนจะมาเรียนที่เชรคพวกเขาย่อมรู้บางอย่างเกี่ยวกับโรงเรียนเชรคอยู่แล้วแน่นอนว่าเขาต้องรู้ว่าทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของโรงเรียนเชรคคืออะไร ดาวโต้หลัวเป็นดาวเคราะห์ที่วิเศษมากระดับพลังชีวิตของมันพัฒนาขึ้นอยู่ตลอดแม้จะยังไม่ถึงระดับอาณาจักรเทพก็ตามแต่หลังจากมีการวิวัฒนาการหลายครั้งพลังงานชีวิตของดาวโต้หลัวก็แข็งแกร่งขึ้นมากและยังมีต้นไม้เทพซึ่งเป็นแกนชีวิตของดาวเคราะห์และพลังชีวิตในทะเลสาบโพไซดอนนั้นไม่สามารถจินตนาการได้เลยถึงแม้ว่ามันจะยังเทียบไม่ได้กับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรเทพแต่มันก็จัดว่าเป็นสมบัติชั้นยอดอย่างแน่นอนมีโอกาสที่ดีที่จะได้ดูดซับบรรดาเหล่านักเรียนที่มาถึงใกล้ชายฝั่งนับสิบสิบคนรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว พวกเขาดูดซับพลังชีวิตทั้งบนผิวน้ำและใต้น้ำ แต่ใช้เวลาไม่นานนักเมื่อนักเรียนกลุ่มหลังเริ่มมากลุ่มแรกก็ต้องขึ้นฝั่งเพราะคนเข้ารอบมีเพียงห้าสิบคนเท่านั้นคนที่เหยียบงูใหญ่ขึ้นฝั่งมาเป็นคนที่สามสิบในหมู่นักเรียนมีเพียงไม่กี่คนที่สังเกตเห็นเขาแต่ครูแทบทั้งหมดเห็นเขาอย่างชัดเจน ต่างก็พยักหน้าและบันทึกสิ่งที่เขาแสดงออกทั้งหมดเอาไว้การประเมินกลุ่มแรกจบลงแล้วนักเรียนห้าสิบคนสุดท้ายที่มาถึงมีอาการซึมเศร้าโดยธรรมชาติพวกเขาไม่ผ่านการทดสอบแต่พวกเขาก็จงใจอยู่ต่ออีกพักเพื่อดูดซับพลังชีวิตจากทะเลสาบโพไซดอนอย่างน้อยการมาครั้งนี้ก็ไม่เปล่าประโยชน์ ภายใต้พลังชีวิตที่มหาศาลของน้ำจากทะเลสาบโพไซดอนทำให้ทุกคนได้รับประโยชน์ในระดับที่แตกต่างกันไป ดังนั้นถึงแม้นักเรียนหลายคนจะถูกคัดออกแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วเพราะการจะใช้น้ำจากทะเลสาบโพไซดอนช่วยในการฝึกฝนต่อให้เป็นนักเรียนของเชรคก็ต้องใช้เงินมากมาย จากประสบการณ์ของกลุ่มแรกที่พวกเขาได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วการกระทำของพวกเขาในรอบนี้ก็แตกต่างออกไปพวกเขาไม่รวมกันไปในทางเดียวแต่ละคนต่างกระจายออกไปในทิศทางที่ต่างกันและเพิ่มความเร็วออกไปให้มากจากตำแหน่งที่แตกต่างกัน สิ่งที่ฝังลึกในใจพวกเขาจากประสบการณ์กลุ่มที่แล้วคือผู้ที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดจะล้าหลังยิ่งใช้พลังวิญญาณมากก็ทำให้ล่าช้าไปด้วยดังนั้นในรอบนี้การต่อสู้จึงน้อยลง แต่เป็นการกระตุ้นความเร็วเพื่อเคลื่อนตัวไปยังตำแหน่งต่างๆแทนในคราวนี้พวกที่ใช้ทางอ้อมต่างต้องช้ำใจ เพราะทางตรงผู้คนต่างก็ต่อสู้กันน้อยลงทำให้พวกเขากลับมาได้ไวขึ้นมีสองสามคนที่ใช้ทางอ้อมและเขาก็ตกไปอยู่ในอันดับรั้งท้ายทำให้เขาทำได้เพียงดูดซับพลังชีวิตให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่านั้น การประเมินค่อยๆผ่านไปทีละรอบยิ่งรอบหลังๆนักเรียนต่างก็แสดงถึงสติปัญญาที่มากขึ้นมีวิธีแปลกๆสารพัดถูกแสดงออกมาในทุกรอบ ต่อมานักเรียนที่เหลือที่ยังไม่ได้รับการประเมินก็เข้าใจแล้วว่าวิธีที่ดีที่สุดในการประเมินครั้งนี้คือการใช้ข้อดีของตนเองเพื่อหาความเป็นไปได้ให้ดีที่สุดไม่ใช่การเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นแล้วทำตาม ทั้งอี้เฉินและไต้อิงได้เฝ้าดูนักเรียนที่ประเมินก่อนหน้าพวกเขาอย่างเงียบๆในที่สุดก็ถึงคิวของพวกเขาทั้งสองคนนี้อยู่กลุ่มเดียวกันและตอนนี้รออยู่ชายฝั่งแล้วเมื่อการประเมินของรอบที่แล้วจบลงพวกเขาจะเริ่มทันที ไต้อิงมองอี้เฉินด้วยท่าทียั่วยุและกล่าวว่าถ้าเจ้าเอาชนะข้าได้ข้าจะยกโทษให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ อี้เฉินยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าฉันชนะไม่ได้หรอกคุณแข็งแกร่งมาก ไต้อิงมองมาที่เขาและพูดว่าเด็กผู้ชายไม่มีความทะเยอทะยานในการแข่งขันเลยหรอ คุณอ่อนแอเกินไปจริงๆเหล่านักเรียนชายรอบๆข้างได้ยินบทสนทนาของไต้อิงและอี้เฉินโดยบังเอิญ หลังจากได้ยินพวกเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ทันที ในที่สุดนักเรียนคนสุดท้ายก็กลับมาในแต่ละรอบก็จะมีเช่นนี้แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เขาผลัดวันประกันพรุ่งเพียงเพื่อได้ดูดซับพลังงานจากทะเลสาบโพไซดอน เตรียมตัวครูผู้คุมการประเมินยกมือขึ้นหนึ่งร้อยคนที่รวมทั้งอี้เฉินและไต้อิงพร้อมที่จะออกตัวไปสิ้นเสียงของอาจารย์ผู้คุมนักเรียนเกือบทั้งหมดออกตัวไปทันทีแต่มีหนึ่งคนที่ยังไม่ขยับไต้อิงออกตัวไปแทบจะทันทีที่ผู้คุมการประเมินพูดว่าไปปลายเท้าของเธอแตะลงที่ผิวน้ำแสงสีชมพูฟ้าจางๆบนตัวก็สว่างขึ้นทันทีและกลายเป็นนอแสงด้านหลังเธอผลักดันร่างของเธอขึ้นไปเป็นผู้นำหลังเธอมีประกายแสงริบหรี่และวงแหวนก็ค่อยๆเผยออกมาบนร่างสีม่วงสีม่วงสีดำความเร็วของเธอนั้นเร็วมากในทันทีที่เธอบินออกไปมีพลังชีวะ ติที่เบาบางตามธรรมชาติถูกเธอดึงดูดและหลอมรวมเข้ากับร่างกายของเธอทำให้ความเร็วเธอเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและเธอพุ่งตรงไปยังต้นไม้เทพเจ้าทันทีนักเรียนคนอื่นๆไล่ตามไป แต่ละคนต่างก็แสดงความสามารถของตนเอง ทุกคนรู้ดีถึงประโยชน์ของการแย่งชิงตำแหน่งที่หนึ่งยิ่งคุณเร่งไปข้างหน้ามากเท่าไหร่คุณก็จะเจอการแข่งขันน้อยลงเท่านั้นในทางตรงกันข้ามเมื่อคุณติดอยู่ท่ามกลางฝูงชนและต้องการออกจากฝูงชนมันจะยิ่งยากขึ้นไปอีกไต้อิงเป็นคนแรกที่ออกตัวและคนเดียวที่ยังไม่ขยับก็คืออี้เฉิน นักเรียนทั้ง เก้าสิบเก้า คนออกตัวไปทั้งหมดเขาเป็นคนเดียวที่ยังยืนอยู่บนฝั่งสิ่งนี้ทำให้เขาดูเด่นขึ้นมาทันทีแม้แต่ผู้คุมการประเมินก็อดไม่ได้ที่จะมองเขาด้วยความประหลาดใจ